ไอจากลูกเห็บนะคะ ไอจากลูกเห็บแล้วมันเป็นอย่างนี้เลยนะคะ ลูกเห็บที่ จังหวัดพะเยาค่ะ โอ้ยนี่มันอะไรเนี่ยไอจาก ไอจากลูกเห็บนะคะ ไอจากลูกเห็บแล้วมันเป็นอย่างนี้เลยนะคะ ลูกเห็บที่ จังหวัดพะเยาค่ะ เกิดจากหิมะนะคะ หิมะมาไอเย็นมาจากลูกเห็บนะคะน่ามหัศจรรย์มากเลยไม่เคยเจอนะคะ โอ้โหสุดยอดเลยนะคะเนี่ย เนี่ยค่ะ มันเกิดอะไรขึ้นนะคะ ไม่เคยเจอเลยนะคะ โอ้โหนะคะ ดูสิคะ ไอเหมือนเราอยู่ในตู้เย็นเลยค่ะเนี่ยค่ะ เกิดจาก โอ้โห โอ้โห ดูนะคะ ดูนะคะ ทุกท่านดูนะคะ ขาวโพลนนะคะ เหมือนที่เราอยู่เมืองนอกนะคะเกิดจาก
กลางถนนกลางถนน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 
เอ่อลูกเห็บนะคะ ลูกเห็บถล่มที่จังหวัดพะเยานะคะ สุดยอดเลยไหมคะ เห็นไหมขาวโพลนนี่เป็น เป็นลูกเห็บนะคะ แล้วก็มีไอจากลูกเห็บนะคะ เป็นหิมะเลยนะคะ มหัศจรรย์ไม่เคยเจอเลยนะคะ เนี่ย โอ้โห ขาวโพลนเลยนะคะ นี่ลูกเห็บเลยนะคะ ลูกเห็บเต็มเลยนะคะ ลูกเห็บเต็มเลยนะคะ ดูสิคะเนี่ย ข้าวของ ยับเยินเลยนะคะ โอ้ สู้ๆค่ะ อ๋อ โอ้ดูสิลูกเห็บ นักเลยแหละเจ้า โอ้ โอ้ ไม่เคยเจอเลยค่ะ อ่าอันนี้ลูกเห็บนะเจ้าเนี่ยโคตรแล้วเหมือนหิมะเลยเจ้าโอ้โห โอ้ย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 